สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ มาดูกันว่าคุณมาผ่านบททดสอบนี้หรือยังคะ บททดสอบแห่งชีวิตคุณผ่านหรือยังคะ บททดสอบเรื่องใดคะ คุณผ่านหรือยังคะ บททดสอบนี้คุณผ่านหรือยังคะ มาดูกันนะคะ บททดสอบเรื่องใดคุณผ่านได้หรือยังคะ อืม ว้าว สามถ้วย ความสุข การเฉลิมฉลอง การพบปะกัน การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บททดสอบในเรื่องการคบเพื่อนนะคะ โอ้โห คุณผ่านแล้วนี่ มีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วเนี่ย เพื่อนฝูงของคุณกอดคอกลมเกลียวแล้ว ความสำเร็จคุณก็ผ่านนะคะ โอ้ คุณประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้ออกเดินทางตามความฝันของคุณไปนะคะ เห็นไหมคะ มีสิ่งนำทางคุณด้วย ว้าว คุณจะได้ออกเดินทางนะคะ ย้ายถิ่นฐานก็เป็นได้นะคะ บททดสอบนี้มันมีการผ่านความหนักหน่วงด้วยสิบไม้ท้ายไปแล้ว ว้าว ผ่านไปแล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ว้าว บททดสอบนี้คุณผ่านนะคะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ Page of Wands เพราะที่ผ่านมาคุณอึดอัดน่าดู ตอนนี้คุณผ่านด่านนะจ๊ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็เฉลิมฉลองเลยนะคะ ว้าว ใครผ่านเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ กดติดตามด้วยจ้า